ตำรวจสอบสวนกลาง CIB บุกช่วย 2 น้องลิงอุรังอุตัง สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ จากเครือข่ายพรากลูกลิงจากแม่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าโดยชุดเหยี่ยวดง และศูนย์ข่าวกรองอาชญากรรมสัตว์ป่า และพันธุ์พืชในการปฏิบัติได้สืบสวนร่วมกับหน่วยงานของ U.S. Fish and Wildlife Service แห่งสหรัฐอเมริกา Wildlife Justice Commission ประเทศเนเธอร์แลนด์ และ The United Nations Office on Drug and Crime แห่งองค์การสหประชาชาติ ร่วมกันจับกุม นายธนสิทธิอายุ 47 ปี ฐานความผิด มีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าควบคุม โดยไม่ได้แจ้งการครอบครองต่อพนักงาน เจ้าหน้าที่ สถานที่จับกุมภายในปั๊มน้ำมันถนนประเสริฐมนูกิจแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ได้ร่วมทำการตรวจยึด ลิงอุรังอุตังจำนวน 2 ตัวอยู่ภายในตะกร้าพลาสติก พฤติการ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 1 บก.ปทส.ได้ทำการสืบสวนร่วมกับหน่วยงานของ USFWS WJC และ UNODC พบว่ามีขบวนการเครือข่ายค้าสัตว์ป่าอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ทราบว่าจะมีการลักลอบค้าลิงอุรังอุตังซึ่งราคาซื้อขายทั่วไปตัวละ 300,000 บาทเป็นสัตว์ป่าผิดกฎหมายใกล้สูญพันธุ์ จึงได้ร่วมกันสืบสวนเพื่อจับกุมตัดขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า ต่อมาสามารถจับกุมนายธนสิทธิ์พร้อมของกลางลิงอุรังอุตังจำนวน 2 ตัว ซึ่งลูกลิงอุรังอุตังทั้ง 2 ตัวนอนอยู่ภายในตะกร้าพลาสติกขนาดเล็กๆ และพบขวดนมเพื่อให้กับลูกลิงกินนม โดยกำลังจะนำมารอส่งมอบให้กับลูกค้า บริเวณภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านถนนประเสริฐมนูกิจแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าว โดยลิงอุรังอุตังเป็นสัตว์ป่าผิดกฎหมาย หรือสัตว์ป่าควบคุมที่อยู่ในบัญชีไซเตส CITES หรือสัตว์ที่อยู่ในอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่ตำรวจกิโลกรัม 1 บก.ป.นายทหารคนสนิท จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่า มีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าควบคุม โดยไม่ได้แจ้งการครอบครองต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ และได้จับกุมนายธนสิทธิ์ส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 1 บก.ปทส.ดำเนินคดีพร้อมทั้งนำลิงอุรังอุตังจำนวน 2 ตัว ให้กลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชดูแลทำการฟื้นฟูสุขภาพควบคุมโรค และดูแลรักษาลูกลิงอุรังอุตังของกลาง สอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้น นายธนสิทธิ์ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ามีคนว่าจ้างให้นำลิงทั้ง2ตัวมาส่งโดยรับค่าจ้างเพื่อเป็นค่าตอบแทน ทั้งนี้ลิงอุรังอุตังเป็นสัตว์ป่าผิดกฎหมาย หรือสัตว์ป่าควบคุมที่อยู่ในบัญชีไซเตส CITES หรือสัตว์ที่อยู่ในอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ของกลางครับ สองกล่องครับ
และอุรังอุตังถูกจัดอันดับเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต
กล่องสีขาวกล่องสีฟ้านะ
บัญชาข่าว BC News รายงาน
เรานำของกลางขึ้นไปบนห้อง ผู้บัญชาการนะครับแล้วทำบันทึกจับกุมต่อไปครับ